กลับมาพบกับความสนุกสนานในการสนทนาภาษากายของสามฝรั่งกันต่อครับ
เป่ายิงฉุบเนี่ย
ที่เด็กๆเล่นกันนะ
เด็กๆเล่นกันนะคนโตก็เล่นกัน
ครับ
อเมริกาเขาเรียกว่าอะไร
มีไหม
Scissors paper rock Scissors paper rock ไม่คล่องเท่าไหร่ครับ
Paper rock.
เหรอ
ครับไม่เคยเล่นในอเมริกาไม่เคยเล่นเลยครับไม่เคยเล่น
อ๋อไม่เคยเล่นแต่มี
มี
ออสเตรเลีย
ก็เป็น scissors paper rock แต่ว่าพอผมมาอยู่ภาคอีสานผมได้รู้จะมีอีกอันหนึ่ง
คือ
ตะปู
ตะปูอ๋อมีตะปู
มีตะปูด้วยนะ
ตอนแรกงงมากเลย ไปเล่นจำได้เลยตอนนั้นเป็นเด็กน้อยแล้วคือเด็กน้อยที่ออสเตรเลียเขาก็เล่น scissors paper rock อยู่แล้วพอมาเล่นกับคนไทยที่ภาคอีสานแล้วแบบอยู่ดีๆอันนี้ผมอะคืออะไรอะ
แล้วมันชนะอะไรไอ้ตะปูเนี่ยชนะอะไรบ้าง
เห็นเขาบอกชนะกระดาษฮะก็คือเหมือนกรรไกรเหมือนกรรไกรแต่ใช้แทนกรรไกรก็เป็นตะปู
อ๋อมันแทงกระดาษได้ แต่ว่าแพ้ค้อน
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อตะปู
คุณวีนะครับทางอินเดีย
ผมมาเป่าที่ไทยฮะอินเดียไม่มี
ไม่มีเหรอ
อินเดียไม่อินเดียมีแต่ดาบไม่มีกรรไกร
คุณวีบอกว่ามาเป่าที่ไทยผมนึกว่าคุณวีมาโดนเป่าที่ไทย มาโดนเป่า ที่ไทย
คุณวีคืออะไรอินเดีย
ไม่มี
มีดาบ
ไม่มีเป่ายิงฉุบ
อ๋อมีเหรอ
ไม่มีฮะไม่มี
เอาแล้วเด็กเขามีเล่น
เขาก็จะเล่นแบบ
ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ไหมคล้ายๆที่แบบว่าเป็นภาษามือมีไหม
มีแบบ ไม่มีฮะเขาจะเล่นกบัดดี้กันครับแบบว่าวิ่งกบัดดี้กบัดดี้กบัดดี้แบบว่าไม่ให้โดนจับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกาบาดี้ จับอ๋อห้ามจับ
ห้ามจับอะไรเงี้ยก็จะออกเสียงไปจนหมดลมหายใจกบัดดี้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 แบบนี้ครับ
อ๋อ
บ้านเราคือตีจับ
ตีจับเอง
ครับ
โอลาน้อยออกอ่ะ
อ่า
อเมริกามีไหม
ไม่คิดว่าไม่มีครับไม่มี
ไม่
โอลาน้อยออกอย่างนี้ไม่มี
ไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอ
โอ้มันอาจจะมีใกล้เคียงมันไม่มี
เหรอออสเตรเลียก็ไม่มี
ไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอ
ทางอินเดีย
Usually we have straws and we just like we have four long straws and one short straw.
คิดว่าผมเข้าใจไหม
แปลเราฟังด้วย
เอาอีสานอะไอ้ยัง
ปกติเขาสิใส่หลอดแล้วก็สิมีหลอดยาวสี่อันหลอดสั้นอันหนึงแล้วผู้ใดได้หลอดสั้นก็คือเป็นคนได้แบบออกกันนะ
อย่างนี้ดีกว่า
ไม้สั้นไม้ยาว
อ๋อไม้สั้นไม้ยาวโอ้ย
แล้วโอ้น้อยออกไม่มี
คุณวีมีไหมอินเดีย
อย่างนี้
อินเดียไม่เอาใครออกฮะ
ไม่ค่อยออกเลย
ลองดูหนังบอลิวูดนี่ฮะเพลงแขกมีแต่คนเต็มไปหมดเลยฮะคนมันเยอะมากเอาออกไม่ได้
คนเยอะยิ่งดี ที่มาถามเรื่องท่าที่จะให้กำลังใจกันอย่างคนไทยก็คือสู้
สู้
สู้นะคุณทำได้นะ
อืมอืม
มีไหมฮะอเมริกามีไหม
Great job, good job.
คุณชอบ
Yeah, it's great.
โอ้
Two thumbs up. คือยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมที่สุด Very good.
สองนิ้วเลย
การใช้อย่างนี้ที่ออนนี้ต้องระวัง
เอาอีกละ
คือ มันได้มันมีแต่แบบอย่ายก
อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องนิ่งๆ
ไม่ได้มันคือ up yours แบบมันคือคล้ายๆกับอย่างเงี้ยมันคือการว่าเขาเหมือนกัน
มาเป็นการว่าไม่
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ดีไม่ดีเป็นทางที่ไม่ดี
แต่ถ้าอย่างนี้ได้
ไม่ได้ ถ้าแบบ
เยี่ยม
good job แต่อย่า
เยี่ยม
มีการสะบัดขึ้น <laughs>
เหรอ แล้วก็ต้อง
จริงๆเราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้มันมีการให้กำลังใจของฝรั่งอย่างหนึ่ง
ครับ
break a leg break a leg
อื
ก็คือ
มใช่ใช่
ให้ขาหักไปเลยอะ
เอาให้ขาหัก
ทำ
สมมติว่าเราจะขึ้นไปร้องเพลงเรากำลังจะขึ้นไปทำอะไรสักอย่างบนเวทีเขาก็แบบ
สุดกำลังเลย
break a leg คือจริงๆมันเหมือนไม่ใช่คำชมแต่มันน่าจะเป็นการเปรียบเปรยแบบ
เอาให้เต็มที่
เอาให้เต็มที่แบบเอาให้ขาหักไปเลย
เอาให้เต็มที่เอาให้ขาหักไปเลย
หักไปเลย break a leg
อินเดียมีไหมพี่
อินเดียเป็นน้ำอัดลมนะครับตามซับนะฮะ คือเป็นก็มาจากตะวันตกเหมือนกันก็คือ
เยี่ยม
เยี่ยมนะฮะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยเนี่ย
หรือแบบว้าอะไรเงี้ยชม ครับผม
ทำไมฝรั่งเวลาที่เจอที่มันแบบดูแล้วไม่น่าดีทำไมโอ้ my god
อ๋อใช่
โอ้ my god คือเรียกหาพระเจ้า
เรื่องหาพระเจ้าเลย
ทำไมคนไทยไม่มีหรอโอ้พระพุทธรูปไม่มี
คุณพระช่วยไงนี่ไง
มีคำที่เบากว่านั้นด้วย จะมีคำที่เบากว่า oh my god oh my god นี่ถือว่าแบบ
ใหญ่ไหม
แรงสุด
แรงมาก
แรงสุด
แรงสุด oh my god นี่คือแรงสุด
แรง
ไม่ oh my god oh my god มันมีหลาย
แต่ถ้าจะเบา หน่อย oh my gosh หลายความหมายด้วย
แบบ
หลายความ หมายหลายดีกรีแต่
oh my god
oh my
แบบเวลาเราพยายามพูดอะไรให้คนไม่เข้าใจก็ oh my god
อ๋อมีอารมณ์ คือโอ้ my god อะไรอย่างงี้
อ่า
แต่อย่างผมจะพยายามเลี่ยงใช้คำว่า
แล้ว
oh my god ผมจะเบาหน่อย oh my gosh
มันจะมี gosh
gosh ไม่ใช่ god ถ้า
gosh oh my gosh
god นี่แรงมากแรงสุดๆต้องมั่นใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งที่ฟังเนี่ยจะไม่โกรธเรา
อินเดีย
อินเดียมีหลายศาสนามากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้าอย่างนี้
ครับ
ขึ้นอยู่กับพระเจ้า หรือแบบ
สีหน้า
แบบตีหน้าผากแบบว่า
ของคนไทย หลักๆแล้วไม่น่าจะมีแต่เรียกอุทานนะถ้าตกใจว้าย
งานส่วนใหญ่
คือ
ตะเถน
คนไทยอะตะเถนว้ายตะเถนตกกระโถนยายชีติโพงแตกดังโพละ
อันนี้จริง
เหมือนมันเป็นคำที่เขาพูดในชีวิตประจำวันแล้วก็จำไงแล้วพอตกใจนึกถึงคำนี้ไหม
เฮ้ยฝรั่งก็มีนะ
แต่มันสั้นๆนิดเดียว
แต่คือ
ยากนะเนี่ย
คนฝรั่งก็มีแบบโอ้
ไม่เป็นกรเลยอะ
หรือโอ้โอ้ shit หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนไทยมัน วาไรตี้มันเยอะมากมันแบบได้ทุกอย่าง
เยอะมาก ทุกอย่าง
มันเป็นเรื่องสั้นไปเลย
มาคุณวี
อินเดียจะมีอันหนึ่งที่แบบว่าจะเห็นผู้หญิงอินเดียแม่แม่ป้าป้าเนี่ยจะทำกันบ่อยมากเวลาเจอสิ่งที่สวยงามคนหล่อคนสวยแล้วไม่อยากจะให้แบบว่าเทพคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วไม่อยากให้แบบว่ามีสายตาชั่วร้ายมาทำให้มีอันเป็นไปเนี่ยเขาจะทำท่านี้
วีครับ อ๋อ
จะเห็นในหนังซีรีส์แขกเยอะ
นี่คือการอีกทีนี่คืออะไรนะคือ
การขจัดสิ่งชั่วร้ายออกไป
อ๋อออกจากตัวเขา
Devil evil eye ใช่ไหมฮะ evil eyes
Evil eyes, devil eyes or evil eyes?
yeah devil eyes I'm sorry devil eyes yeah ก็คือเขากลัวไงฮะว่าสมมุติทักว่าหล่อมากสวยมากเดี๋ยวจะมีอันเป็นไปเขาก็จะแบบว่า
Devil eyes.
เอาสิ่งไม่ดีออกไป
หล่อจังเลยนะอ๋อนึกออกแล้วฮะสมมติว่าทักอะไรว่าสวยมากหล่อมากจะทุยคือแบบเหมือนกับว่าขอถอนคำพูดนะฮะ
อืม
เพื่อไม่ให้มีอันเป็นไป สวยจังเลยนะทุย
ถ้าสำหรับคนไทยนี่มันเป็น
อันนี้จริงนะพี่ใช่นะเหรอ
จริงอันนี้จริงครับจริงครับจริงทุย
เหรอ โอ้ถ้าเป็นคนไทยไม่ได้เลยนี่นะ
ไม่ได้
นี่คือเจอมากับตัวเหมือนกันแบบว่าอ้าวทุยทำไมอ่ะ
มีอะไรไม่ดี
เขาเชื่อเรื่องพลังสายตากันไงครับว่าแบบว่าเดี๋ยวไปทักอะไรว่ามันดีมากเดี๋ยวมันจะมีอันเป็นไปอะไรอย่างเงี้ยทุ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 ย
อ้าวแหมวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของภาษากายนะฮะของแต่ละประเทศนะซึ่งบางอย่างก็ใช้เหมือนกันนะ ซึ่งไม่น่าเชื่อแต่บางอย่างเนี่ยถ้าใช้อีกที่หนึ่งก็อาจจะไม่สมควร
ครับก็ภาษากายในแต่ละพื้นที่มันจะต่างกันยังไงถ้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนเราก็ศึกษาก่อนว่าอะไรที่ใช้ได้อะไรที่ใช้ไม่ได้แต่เชื่อว่ามัน ในยุคสมัยนี้มันไม่ได้รุนแรงเท่าเมื่อก่อนแล้วล่ะจริงๆที่ออสการใช้ภาษากายอะไรมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็ศึกษาดีๆว่าที่ไหนห้ามใช้อะไรถ้าเป็นพวกอิตาลีฝรั่งเศสเขาจะมีภาษามือเยอะมากที่เราไม่ควรใช้ครับผมก็ระวัง ครับผม
ทางดีก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใช้ดีกว่าหรือถ้าพูดไม่ได้ก็อย่าไปดีกว่า
คุณผู้ชมครับวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะภาษาของแต่ละที่ซึ่งแตกต่างกัน นะฮะแต่ก็ใช้ในการสื่อสารเพื่อความเข้าใจนะครับก็อย่างที่หลายๆท่านบอกว่าเราจะไปที่ไหนนี่ดูให้ดีก่อนนะศึกษาให้ดีเรียนรู้เราจะได้ไปเที่ยวอย่างมีความสุขและก็สนุกสนานด้วยกับแต่ละประเทศนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะคุณอุดมคุณคริสและคุณวีครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับผมช่วงหน้ายังมีเรื่องราวอีกมากมายครับกับคุณพระช่วย
ก็ประจวบเหมาะกับกำลังจะ ครองราชย์40 ปีรัชมังคลาภิเษกเนี่ยข้าราชการขุนนางประชาชนชาวไทยก็ได้รวบรวมเงินกันขึ้นมาก็เกิดสร้างเป็นพระบรมรูปทรงม้านี่เกิดขึ้นจากเงินของคนไทยที่รวบรวมกันขึ้น